ส่งท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับ แชร์ไปอีกรอบนะครับเผื่อจะดูย้อนหลังได้นะครับทั้งแฟนเพจ Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและ YouTube Channel ของเพชรยินดีครับ พยายามเคลียร์ก่อนเลยครับเป็นการทักทายนะครับคมปฏัก สมิงเดชนี่ครับ ครึ่งหมัดครึ่งศอกครับเตะซ้ายจ่อไป
สมิงเดชนี่ประเภทซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายโดยเฉพาะศอกนั้นอันตรายนะครับ มาดูกันนะครับว่าจังหวะของคมปฏักนะครับ เป็นจอมบันเสียนอีกคนหนึ่งนะครับจะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับสมิงเดชจะมั่นอกมั่นใจ
โอ้เสี้ยววินาทีนะครับเกมการชกเนี่ยมันโอ้โหพลิกสุดๆเลยนะเพราะว่ามีอาวุธเด็ดกันครับวันนี้ครับในรายการเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับโดยเฉพาะคุณดีศรีสารคามนะครับท่านผู้กองรันสารคาม ที่เป็นแม่งานในวันนี้ครับจัดมาเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับรวมไปถึงแขกเหรื่อต่างๆมากมายครับผู้สนับสนุนนะวันนี้นี่ก็เดินทางมา มอบรางวัลนะฮะเป็นกำลังใจกับนักมวยนะรวมไปถึงพื้นที่ครับของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค ของ จังหวัดมหาสารคามนะครับยกแรกนี่ก็ยังคงไม่มีอะไรครับยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่เคยเจอกันมาเนี่ยสามครั้งก็คงจะรู้ทางกันอย่างดีครับพี่เอก
แล้วก็จำกลิ่นกายกันได้ด้วยครับ
ทำอะไรกันมา
นี่คือภาคที่สี่นะครับ
ดู
ออกไม่ออกครับขวาครับพยายามเตะทักทายไปอีกทีหนึ่งครับอ่าซ้ายเตะเจาะมาเหมือนกันครับสมิงเดชแต่ว่าดูเอาคืนแรงกว่านะครับ
วันนี้มาสองตัวแล้วนะครับค่ายเด็ดรัฐนะครับ เสาโท แล้วก็ หนึ่งอุบลหายไปสองนะครับมาเหลือคนสุดท้ายนี่แหละครับจะกู้หน้าได้หรือเปล่านะครับคมปฏัก
แต่ที่แน่ๆเนี่ยนักมวยเจ้าถิ่นครับจากมหาสารคามวันนี้ไม่ค่อยได้รับผลการแข่งขันที่ดีเท่าไหร่ครับ ไม่เป็นไรครับการเกมกีฬาก็เกิดขึ้นได้หมดครับ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าน้ำหนักตัวด้วยนะครับ มุมแดงเนี่ยต่อให้หนึ่งปอนด์ดูว่าจะมีผลไหม ปอนด์นึงเนี่ยจริงๆมันมันมีผลเยอะนะครับกับกับวงการมวยกับนักมวยคู่หนึ่งเนี่ยครับ ในเรื่องของการกินการซ้อมเนี่ยนะ
เดี๋ยวดูครับแหมแต่เมื่อสักครู่เห็นหมัดของสมิงเดชครับ พยายามทิ้งไปพอไม่โดนยิ้มใส่เลยครับแข้งซ้ายครับ พยายามออกเน้นออกหนักเลยนะครับอาวุธของสมิงเดชครับ
เอาละครับดูนะครับในช่วงปลายยกแรกแล้วนะครับ เหลืออีกยี่สิบกว่าวินาทีนะครับยังคงจดจดจ้องจ้องดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่เลยครับซ้ายเกี่ยวได้เอา โอ้สมิงเดชก็ขยับหลอกนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายโต้คืน เบียดเข้าไปเอาเชื่อว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปคู่นี้นี่น่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับ
ก็น่าจะสู้กันสนุกแน่ๆครับมวยคู่นี้เพราะว่าสามไฟต์นี่ติดตามแฟนมวยทุกไฟต์เลยนะครับมีเรื่องราวให้พูดถึงกันเนี่ยทุกไฟต์เลย ครับด้านหลังนี่อ้าแล้วครับแหมหมดยกครับด้วยหมัด
ยกนี้น่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับเดินขยับเข้าไปเร็วขึ้นมียาฉีดมาไหลกำปั้นแล้วนะครับให้กับสมิงเดชเบียดเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหซ้ายนี่เริ่มจะฉายจัดจ้านมากขึ้นนะครับคมปฏักก็ชกในเกมตั้งรับยังไม่รีบร้อนเลยครับมีแข้งขวาที่คอยโต้คืนตลอดอยู่เหมือนกันครับ
เอาละครับแม่ก็มีกำลังใจจากที่ข้างเวทีมา สองหมื่น บาทนะครับให้กับทางด้านมุมน้ำเงินครับสมิงเดช เอาครับค่อยๆหาจังหวะอยู่ดูไฟนี้นี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ยืนดูจากมุมนี้นี่สมิงเดชค่อนข้างที่จะพองตัวทีเดียว
พยายามเข้าทำแล้วครับสมิงเดชครับ ดูวันนี้มาแบบมาดุมาเอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวดูครับแลกกันไปคนละแข้งสองแข้ง อยู่กันใกล้ๆครับ มีจังหวะเข้าเบรกมีจังหวะผ่อนนะครับซ้ายครับสมิงเดชครับแม่ยักคิ้วหลิวตาใส่ครับปฏัก
คมปฏักก็รอไม่ได้นะครับต้องขยันโต้นะครับเพราะวันนี้ดูว่าโอ้โหสมิงเดชนี่หนาบึกเลยนะ แล้วก็ซ้ายมาแต่ละเม็ดนั้นก็แรงๆทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับซ้ายโต้คืน ขยับเข้าหาดูว่าจะมั่นอกมั่นใจขึ้นมาแล้วนะครับสมิงเดช
ก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับว่าน้ำหนักเพียงหนึ่งปอนด์ครับ จะทำให้สมิงเดชเนี่ยดูมีความหวังขึ้นมากับไฟต์นี้เลยครับเพราะว่าระยะหลังๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าในเรื่องของฟอร์มการชกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ เอาละครับขยับเบียดเกมกดดันเข้าไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆหาจังหวะหลอกเตะครับมาแล้วครับคนละแข้งโอ้เตะกันรวดเร็วมากครับคู่นี้
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับไม่รีบร้อนนะครับสมิงเดช มีแข้งซ้ายคมปฏักก็คอยบังคอยเกี่ยวคอยโต้นะครับเกมการชกนี้ยังไม่เล่นกันเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าเม็ดนี้สมิงเดชสาดเข้ามานี่โอ้โหซ้ายเนื้อๆนะครับ
โอ้ต่อยหมัดแล้วตามด้วยแข้งครับ ดีว่ามือเนี่ยยังทัดหูไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยเข้าก้านคอแน่ครับ เอาครับขยับเดินต่อเหมือนจะได้ใจครับสมิงเดชชกไปยิ้มไปโอ้โห เนี่ยเตะแบบสองชั้นเลยครับ ใช้ความเร็วครับเล่นงานทางด้านคมปฏักไปก่อนแล้วครับ เนี่ยเคลียร์ล่างแล้วเตะบนครับ แต่ว่าทางคมปฏักเองก็ยังรู้ทันนะฮะไม่ได้หลงเหลี่ยมไปด้วย
คมปฏักเริ่มจะขยับเหมือนกันนะครับขยับเข้าหา ดูนะครับขยับเข้าไปแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดซ้ายสมิงเดชนี่รบกวนอยู่ตลอดนะครับทำลายจังหวะไปเรื่อยเอาค่อยๆขยับ ชิงกันออกแล้วครับ ซ้ายกับขวานะครับ นี่นะครับโอ้ มาดีเหมือนกันแลกกันแบบนี้นะครับเชื่อว่ายกต่อๆไปน่าจะเห็นอะไรดีๆกันนะครับคู่นี้
โอ้เตะมาต่อยตามเลยครับสมิงเดชเนี่ยวันนี้เนี่ยมีหมัดซ้ายด้วยนะครับ โอ้แล้วก็เพิ่มความดุดันเข้าไป แต่ดู
เจอกันภาคที่สี่นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับเบียดเข้าไป สายยาวๆต้นยกนี่จะออกสวยๆตลอดนะครับสมิงเดชคมปฏักจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นี่นะครับโอ้โหคอยเกี่ยวคอยบังคอยโต้แล้วครับ ดูว่า โอ้โหไฟนี้ดูว่าจะมีหมัดมาเสริมด้วยนะครับสมิงเดช
ก็เพิ่มในเรื่องของความดุดันครับเข้าไปครับทำให้ความอันตรายของอาวุธมากขึ้นครับ โอ้ตอนนี้นี่เป็นแข้งซ้ายครับเตะเข้าไปที่แขนครับ คือเตะมากๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามีผลดีนะครับมันอาจจะทำให้มือซ้นได้เลยนะครับนี่ครับเตะไม่เข้าเป้าจริงแต่ว่าเตะเข้าไปที่ท่อนแขนครับเนี่ยดูว่ามีอาการหรือเปล่าครับหรือว่ามีจุดบอดหรือเปล่าตรงนี้ครับของคมปฏัก
ดูว่าจะช้าลงไปหรือเปล่า สมิงเดชค่อยๆขยับนะครับโอ้โหสายนี่เนียนตาเหลือเกินนะครับมาแต่ละเม็ด เอาขยับเข้าไป ก็แข้งขวาที่ว่าฉกาจฉกรรจ์วันนี้ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับคมปฏักเข้าไปนี่โดนเกี่ยวโดนสมิงเดชนี่โต้ตลอดครับ
โอ้ดูวงในบ้างครับจังหวะนี้ครับ ขยับเข้าไปแม่กรรมการพิรวุฒิครับต้องแยกออกมา เดินต่อครับทางสมิงเดชครับแม่ซ้ายนี่วันนี้แม่นดีเหลือเกินครับ แม่นที่แขนนะครับคือพยายามที่จะเน้นตรงนั้นนะ ขยับเดินอีกแล้วครับแม่ลูกนี้นี่ทางคมปฏักต้องฉากหลบบ้างครับต้องดึงบ้าง ไม่ใช่ว่ารับแบบอย่างเดียวนะครับ เอาแข้งซ้ายมาโอ้โดนหมัดครับ โอ้เต็มหน้าเหมือนกันครับหมัดนี้ โอ้คมปฏักตอนนี้ครับโดนเข้าไปหลายดอกแล้วนะฮะทั้งหมัดทั้งแข้ง กดดันเริ่มกดดันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเกมการชก มีหมัดซ้ายต่อยมาแข้งซ้ายไปอีกแล้วครับวันนี้ โอ้ดูว่าเตะไม่เข้าเป้าแต่ว่าเหมือนกับ ขยันเตะครับแล้วก็เตะแบบเน้นๆเลยครับ ก็ต้องดูที่กรรมการนะครับว่าเตะติดแขนนี่จะเป็นคะแนนหรือเปล่า เอาครับแม่แข้งซ้ายบ้างครับยังติดอยู่ ขยับเกมเบียดเดินเข้าไปอืมเตะตัดล่างครับแม่ มีสะดุ้งเล็กน้อย
ดูว่ายกนี้นี่คมปฏักจะมาชกในเกมตั้งรับมากไปนะครับพยายามจะออกแข้งก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดปล่อยให้สมิงเดชดูว่าได้ใจแล้วมาถึงตอนนี้ ขยับไปเรื่อย คมปฏักรับเยอะไปหรือเปล่านะครับยกนี้
โอ้ดูว่าจะวางแผนมาแบบนี้นะครับรับแล้วโต้ครับ แต่ยังมีอีกหลายยกนะครับยกสามเนี่ยดูดีจริงครับทางสมิงเดชแต่ว่าอย่าลืมว่า สี่ห้า เนี่ยก็เป็นแดนอันตรายของคมปฏักเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เอก
อ้าวอ้าวเดี๋ยวดูครับหมัดซ้ายครับมาดูเหลือเกินศอกครับ ศอกของสมิงเดชแล้วดูป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ โอ้โห ได้บิดได้เสียวกันยันคู่สุดท้ายครับเดินเข้าไปครับสมิงเดชครับ สวมบทผู้ร้ายครับวันนี้ครับ เตะไม่เตะเตะไม่เตะซ้ายโอ้โหพยายามตวัดขึ้นบนครับแต่ไม่โดนแล้วโดนแข้งซ้ายของคมปฏักครับคืนมาหมดยกที่สาม
มาครับยกสี่ครับ
เอาละครับเริ่มขยับเข้ามานะครับ เอาคอยดึงคอยแทงนะครับแล้วก็มีแข้งโต้เหมือนกันเลยครับคมปฏักดูวงในมาดูกันที่วงในพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเอาเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆเหมือนกันนะครับคมปฏักเสียงเชียร์ก็เริ่มมานะครับ แต่ว่าสมิงเดชนั้นค่อยๆขยับเข้าไปนะครับโอ้ดูครับยกนี้ดูว่าจะออกอาวุธมากขึ้นนะครับคมปฏัก
นี่แหละครับสถานการณ์เนี่ยมันก็ยังมีให้ลุ้นกันสามหน้าเลยนะครับ เตะเยอะแต่ว่าถ้าโดนเข่าคืนนี่ก็น่าเกิดคำถามตัวนี่ครับตั้งสู้แล้วนะครับทางด้านสมิงเดชวงในก็สู้ด้วย
เดินขยับเข้าไปครับสมิงเดชซ้ายครับ พยายามเตะเจาะล่างนะครับ นี่ครับเจอแข้งมาแล้วพยายามโต้คืนด้วยหมัดครับสมิงเดช
เรียกว่าเลือกออกนะครับคมปฏักก็เลือกเน้นๆเหมือนกันนี่นะครับโอ้โห ออกแข้งเอามาดูกันที่วงในตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกนะครับ มาดูนะครับซ้ายกับขวาแล้วครับชิงกันออกครับคู่นี้ค่อยๆขยับเข้าหาเหมือนเดิมสมิงเดชคมปฏักก็คอยบังเอาไว้ดูว่าจะโต้ได้หรือเปล่านะครับ เรียกว่าสถานการณ์ก็ถือว่ายังไม่ห่างยังใกล้เคียงกันอยู่แล้วครับมวยคู่นี้
โอ้นี่ครับแหมอีกคนหนึ่งก็โต้ดีอีกคนหนึ่งก็ขยันครับ นี่ครับแหมแข้งแม่นๆครับของทางคมปฏักมาอีกแล้วครับแบบรวดเร็วเนี่ยแต่ว่าซ้ายของสมิงเดชนี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะติดมากกว่าที่จะเข้าเป้าครับ เอาละครับเริ่มมีหมัดมาด้วยแข้งซ้ายพลาดไปครับโดนขวาเลย
โอ้ถอยก็จริงนะครับแต่ว่าดูจังหวะพยายามชิงออกก่อนรวดเร็วกว่าครับคมปฏัก
เรียกว่ามีจังหวะออกแข้งดีนะครับทิ้งกันครับเอาสมิงเดชเริ่มจะขยับเข้าไปคมปฏัก
สมิงเดชขยับ
ดูว่ามีลูกดึงนะครับแล้วก็ออกแข้งโต้คอยบังโอ้โหเวลาโต้คืนนี่ก็โต้ได้สวยแล้วครับสมิงเดชก็ได้ลูกขยันแล้วครับ
เอาครับแม่อยู่ที่กรรมการแล้วนะครับว่าจะมองแบบไหน ขยับเข้าไปต่อครับสมิงเดชโอ้ยซ้ายครับแม่เต็มเต็มเหมือนกัน ต้องขยับเดินครับต้องต่อยอย่าให้อยู่ห่างครับอยู่ห่างนี่คมปฏักนี่ก็เก็บกินหมดนะครับสมิงเดชต้องฮึดขึ้นมาอีกครับต้องทำให้ได้เหมือนเดิมครับแบบยกที่ผ่านมาโอ้แต่ว่าซ้ายหลุดขวามาเลยครับพี่เอก
โอ้รวดเร็วกว่าชัดเจนเลยครับคมปฏัก แหมเกมดูดูก่อนหน้านี้ของสมิงเดชหายไปไหนครับเรียกความดุดันขึ้นมาด่วนเลยครับ ช่วงปลายๆแล้วนะครับยกที่สี่เอาแยกมาก่อนครับ
ดูว่ายกนี้นี่สมิงเดชมาใช้จังหวะดึงนะครับแล้วก็โต้คืนสวยๆหลายดอก อ่ะนี่คมปฏักนะครับสมิงเดชนี่เตะวืดหลายดอกนะครับยกนี้โอ้โหคมปฏักอาศัยจังหวะแล้วนะครับไม่ปะทะด้วยสมิงเดชได้ลูกขยันแล้วครับต้องพยายามเบียดชนเข้าไป คมปฏักก็มีแข้งขวาคอยสกัด โอ้วงในล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้ โอ้สถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่านะครับถึงชิงดำแล้วครับมวยคู่นี้นะครับเดี๋ยวมา ครับ ซ้ายกับขวาแล้วครับชิงกันออกเดินตั้งแต่ต้นยกเลยแล้วครับ โอ้ดูว่าคมปฏักนั้นคอยบังแล้วก็คอยดึงนะครับโอ้เอาหมัดมาแล้วนะครับสมิงเดชมีหมัดนำมาด้วยคมปฏักต้องล็อกเอาไว้ก่อนโอ้โหดูนะครับตีไม่ได้นี่ต้องแยกครับ
ก็อย่าลืมนะครับว่าสามยกแรกเนี่ยคมปฏัก สมิงเดชครับถือว่าทำได้ดีเลยครับมีความดุดัน ก็ยกสี่เนี่ยโดนเตะพลาดไปเยอะเอาแล้วครับมีหมัดมาแม่มีอาการหรือเปล่าครับทางด้านคมปฏัก โอ้สมิงเดชเพิ่มความดุดันครับต่อยหมัดมาโอ้โหดูครับต้องยังต้องให้ลุ้นกันอยู่ครับกับมวยคู่นี้ โอ้จะปิดไปนอนเนี่ยไม่ได้นะครับดูให้จบก่อนครับ โอ้มีหมัดมาแล้วเนี่ยอันตรายเลย
พยายามมาเรียกความมั่นใจแล้วครับแล้วกลับมาดุดันอีกครั้งครับสมิงเดชครับต่อยซ้ายเอาเจอแข้งขวาครับต่อยซ้ายเข้าไปครับ เดินกดดันเข้าไป
เดินขยับเร็วขึ้นนะครับมีหมัดซ้ายนี่นำร่องไปก่อนสมิงเดชเบียดเข้าไปเอาคมปฏักคอยบังคอยโต้นะครับล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ มาดูกันนะครับเวลายังเหลือนะครับอะไรยังเกิดขึ้นได้มาถึงตอนนี้นี่ถือว่ายังใกล้เคียงกันครับ
นี่แหละฮะแม่หมัดมวยครับในศึกเพชรยินดีของเราครับ ในศึกมวยมันสนั่นเมืองสารคามครับเอาละครับแม่ยังต้องตามกันต่อ อีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับเอาละครับแม่แข้งซ้ายครับ ของสมิงเดช วงในเด้งตีมาแต่ว่าคมปฏักนี่ก็เก๋านะครับป้องกันตัวดี
อ่ะสมิงเดชครับ แซงได้ไม่ได้ คมปฏักต้านอยู่หรือไม่อยู่ครับไม่ครับ หมัดศอกถากไปเลยครับแล้วพยายามกอดรัดเผาเวลาไว้ก่อนครับคมปฏัก
เรียกว่า ล็อกเอาไว้เลยนะครับทีมงานของสมิงเดชนี่บอกให้ขยันนะครับให้ออกแข้งเยอะๆเดินให้เร็วมาดูว่าคมปฏักดูนี่แหละครับคอยถีบคอยบังนะครับดูว่าจะมั่นใจเหมือนกันแหละครับ
โอ้เอาละครับแม่ ดูว่าหมัดนั้นครับที่วืดไปครับส่งความมั่นใจให้กับคมปฏักเลย โอ้โหเอาครับวงในเด้งตีโอ้โห แต่ดูสถานการณ์นะครับมันอาจจะ ดูว่าคมปฏักเนี่ยอาจจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่าสามยกแรกนี่ สมิงเดชก็ตุนไว้เยอะนะครับแล้วก็ยกนี้เนี่ยดูว่าแม่ขยันออกด้วยครับ ก็อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่าจะชอบแบบไหนเดินให้สุดครับอย่าลืมคำนี้
เดินเข้าไปครับ คมปฏักพยายามจะให้สมิงเดชนี่หาตัวไม่เจอครับเอาแข้งซ้ายครับสมิงเดช เอาเอาอีกหน่อยครับ หยดสุดท้ายแล้วนี่ครับโอ้หลบแบบนี้เลยครับแหม่เสียวไส้แทน
ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยนะกองเชียร์เนี่ยต้องบอกว่าก่ายหน้าผากนะครับไม่ใช่มือฮะ ขยับต่อ สมิงเดชแม่ไล่ไล่ตะครุบเลยครับเอาศอกแม่นึกว่ามีอาการเป๋นะครับ อย่ามีอาการนะเอียงหน่อยเดียวนี่ แม่มันเป็นจุดเปลี่ยนได้เลยเหมือนกันครับโอ้พลิ้วดีเหลือเกินครับคมปฏักลื่นไปลื่นมาครับโอ้นี่แทบจะวิ่งนะครับ แต่ว่าก็โชว์สายตาครับก็หลบแล้วฮะหลบก็คือหลบครับอาจจะหลบไม่สวยเท่าไหร่เอาละครับ หมดยกสุดท้าย อ่าครับมาเดี๋ยวดูครับว่ากรรมการเนี่ยจะออกแบบไหนครับ เกมการชกเนี่ยมันคู่คี่มากครับแพ้ชนะกันได้เลย เอาละครับมารอดูกรรมการแล้วก็ชูมือให้กับคมปฏักครับอ.อัจฉริยะ เป็นฝ่ายย้ำแค้นไม่ได้อีกครั้งนะครับแม้ว่าจะมีการต่อน้ำหนักไปแล้วหนึ่งปอนด์ก็ตามครับ